นี่ลูกเอ้ย ถ้าเรามีความสุขนะ เราจะไม่นึกอะไรเลย เราอยากจะอยู่กับความสุข ที่อยู่ภายในตัวของเราเท่านั้นแหละ ความสงบเนี่ยมันมีอยู่ในตัว ไม่ใช่นอกตัว ไม่ใช่ที่ไหน ถ้าใจไม่สงบไปอยู่จักรวาลไหนมันก็ ถ้าใจสงบอยู่ที่ไหนก็ ความสงบอยู่ใน ตัวของเรา แค่เราปล่อยวางเรื่องอื่นไม่ไปคิดคำนึงถึงเรื่องอะไรเลย ทำกายสบายใจสบายก็ง่ายนิดเดียวนะ เราก็เข้าถึงความสุขภายในได้แล้วนะ ความสงบภายในเราก็ได้ด้วย เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องการความสุขความสงบเท่านั้นแหละ ใครต้องการความทุกข์หรือความยุ่งยากบ้างมีไหม มีก็เป็นคนชอบคนนักนะ เพราะฉะนั้นความสงบมีอยู่ใน ตัวของเรา ความสุขก็มีอยู่ในตัวของเรา แค่ปล่อยวางเท่านั้นนี่นะจ๊ะ เราก็จะเข้าถึงตรงนี้ได้